กลับสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่เราและรับฟังทุกท่านนะครับผม พี่น้องก็ได้มาพบกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม มื้อนี้เฮาก็จะ พาพี่น้องไปออกหมายต่อนกแล้วนะครับผม เอ่อบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้เฮาก็จะไปกับเจ้ากองบินคือเก่าคือเดิมแหละครับผม เจ้ากองบินนะฮะ บ่รู้ว่าจะหมานหรือบ่หมานนะครับผมมื้อนี้ อากาศก็บ่ค่อยดีนะครับผมนกหาตัวสิสู้แล้วก็บ่มีนะครับผม ไปหม้องใดก็มีแต่เงียบกริบเงียบกริบ ก็เลย ขี้คร้านนี่กันแล้วนะครับผมไปต่อนกก็ดี ก็เลยนก ต่อ ม่วนที่มีอยู่นี่หลายๆต่อผมก็จับเข้ากรงผสมไปเบิดแล้วนะครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใดอยากได้สนใจลูกนกนะครับผมก็ต้องรอ อีกบ่เกินหนึ่งเดือนนะครับผม เราจะมีผลงานออกมาให้พี่น้องเราได้ ได้ชมกันแน่นอนนะครับผมสำหรับลูกนกนะครับผม สายอ่างก็มีนะครับผม สายอ่างสายคู่หลายๆนะครับผมมีครับผม เราก็จะเปิดบ่แพงหรอกครับผมอาจารย์เราจะเปิดอยู่ที่ คู่ละลูกนกหนึ่งเดือนคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรกิ้งก้างกระแลบแก็บเป็นเขามาจองไว้ได้ก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง เอาเข้าผสมกันอยู่หลายคู่นะครับผม สำหรับผู้ต้องการลูกนกนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เราก็จะ เป็นลูกนกแล้วครับผมจะดีนะครับผมเพราะว่าเราจะ มันเบิดยามต่อนกแล้วนะครับผมบอกง่ายๆว่า มันนกมันบ่หาวบ่สู้แล้วนะครับผม นี่ครับ ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮามันก็เอาไข่ออกมาอีกแล้วครับหน่วยนึง ตัวนี้ เป็นสายคาล่มคู่หลายๆนะครับผมคัดนุ้นดีๆนะครับผม แม่เนี่ยเป็นแม่มาเล่น้ำเขานะครับแม่สายแลนนะครับผม คู่ละหนึ่งพันเอ้ยคู่ละสองพันห้าร้อยบาทนะครับผมรวมส่งนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็ ก็รอติดตาม ชมในคลิปผมแหละครับผมถ้าลูกนก พร้อมเดี๋ยวผมก็จะเว้าสู่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่ออาจารย์ท่านใด อยากได้ก้อนกับโทรกิ้งก้างกระเล็บแก็บกันเขามาจองไว้ก่อนก็ได้นะครับผม มื้อนี้เขาก็จะไปกับอาจารย์เตี้ยแหละครับผม มันสิมันหรือบ่มัน อาจารย์เตี้ยก็เพิ่งเลือกโรงเรียนมานะครับผม ส่วนนกต่อเขาก็ยังมีแบ่งคือเก่าด้วยครับผมอาจารย์ นกหลายครับ เอเล่เอเตเอเตซินนะครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งต่อนะครับผม กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสนะครับผม นี่นะครับ จุดจวดอีกตัวนะครับผม โอเคครับผมพี่น้องสิบ่ได้เว้าหลายอย่าห่างแล้วครับผม สิพาพี่พาน้องไป ออกไม้กันได้เลยนะครับผมมันจะค่ำนะครับผมเพราะว่านี่ก็ จะสี่โมงแล้วนะครับผม ถ้าไปไวกว่านี้ก็บ่ได้ครับผมอาจารย์มันอากาศร้อนซะเหลือเกินนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไป ฮอดป่าแล้วจึงไปชมไม้กันกันนะครับผมไปกันครับผม นี่นะครับ เกือบเกือบจะถึงไม้แล้วนะครับผม ไม้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม ก็ไปไก่งัวแท้เพิ่นสิบ่มาเอางัวก่อนบ่เตี้ย ไม้ตีนปลานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นดอนนะครับผม ดอนนี่ก็จะเป็น เลยนี้ลงไปก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่ไงครับผม มาถึงแบบทุลักทุเลนะครับผม ไอ้
นายคือ โอ้โห
แม่น เห็นนกเขาเกาะอยู่เทิงต้นไม้แล้วนะครับ
เงียบ
แต่ว่าบ่มีตัวขันพอโต โอ้นี่นี่นี่อันนี้นั่นเทิงกกไม้แห้งน่ะ นี่ครับนกเขาขันอยู่เทิงต้นไม้แห้งต้นนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะ ไปใส่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ฮะ
เต็ม
เดี๋ยวเราก็จะ ใส่เลยครับผม ได้ยินเสียง ตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับผม เสียงน้อยๆนะครับผมกุกเดียวโอ้นี่นี่ตัวนึง นี่นี่นี่ครับนี่ตัวนึงเกาะอยู่ตรงต้นนี้ครับผม เอา อย่างน้อยก็เห็นตัวอยู่ครับผม แต่บ่รู้ว่ามันจะมาสู่มาเถียงมาสู่บ่นะครับ ก็เราก็ต้องรอลุ้นไปนำกันนะครับผมอาจารย์ แต่ทีนี้ตอนนี้เห็นแล้วสองตัวแล้ว ตัวหนึ่งขันอยู่ตรงต้นไม้แห้งนะครับตัวหนึ่งเกาะอยู่นี่นะครับผม มองในอาจารย์เตี่ยมยังสิห่ม อู้หุ่นผุดบินไปแล้วสองตัว ออกจากต้นนั้นน่ะ มาห่มนี่วะเฮา ก่อน ใส่ถึงกระแท่ เดียวๆโดดๆนี่ให้มันผล ไงก้มจักบาด
ตามนี้เลย
ก็ว่านกกำลังสิมาบัดนี้คนก็สิมาเอางัวได้บัดนี้ มันก็เอ้ย ลุกก็เอ้ยหรือจะนั่งก็เอ้ย เอาเดินเลยบ่ เนี่ย
พูดเลยดิ
เอาเดินนี่เลยบ่
เอาเงินเรียก
เอาคันแท้หน่อยผมผมยังสิหวังผล
โอ้ยเอาใหญ่ๆเลย
เอานี่บ่
มันมันได้เขา
จัดไป จัดไปครับผม เอาโน่นนี่ก็ได้เดี๋ยวอีกหน่อยตะเวนไปทางนั้น เดี๋ยวทางนี้ นี่นะครับผมสภาพไม้ก็ดี สวยๆนะครับผม แต่ว่าหากอยู่ติดกับงัวเขาเจ้านะครับผม บ่รู้ว่าตอนนกมานี่ เกิดของงัวเขาจะมาเอางัวก่อนหรือบ่นะครับผม กันเจ้าของงัวมาก่อนก็ต้อง ควักเอวกันไว้ซะก่อนล่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่าหั่น ผมต่อนกหันจะเฝ้าไปเด้อพอได้ว่านะครับผม โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกแป๊บนึงครับผม สำหรับไม้แรกเมื่อกี้นะครับผม เงียบกริบ เขากระจายไม้มาแล้วครับผมอาจารย์ จะมาใส่นี่นะครับผมหลักที่สองนะครับ บรรยากาศก็ สวยๆคือเก่าแหละครับผม แต่บ่ได้ยินเสียงนกขันพ่อโตนะครับ ใส่เดาหาเลยนะครับผม ครับพี่ ใส่เดาหานะครับผม เดี๋ยวก็ ต้องลุ้นเหมือนกันแหละครับผมอาจารย์ ว่าจะมีนกมาหาบ่นะครับผม แต่ว่าสภาพไม้นี่ก็สุดยอดครับสวยงามมาก แต่เงียบกริบ สงสัยนกจะลงกินอยู่ครับช่วงนี้ ช่วงก็เป็นช่วงเวลาสี่โมงแลงนะครับสี่โมงกว่าๆนะครับผม นก ที่ทั้งให้มีทั้งมีนะมีแท้แน่นอนแหละครับผมอาจารย์ แต่ว่ามันจะ ลงกินอยู่ไสทนนะครับผม ได้ยินเสียงของเขาขันบ่รู้มันจะมาโตมาเถียงบ่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นมันนำกันอีกที่แหละครับผมอาจารย์ โอเคครับผมอาจารย์ ขออนุญาตใส่นกครับผม จุดจ้วด ถากเป็นถากนะครับผมอาจารย์เตี่ย ไปมองได้กับกระเทยหน้าเขาแปลนเบิดนะครับผม แต่ไปเป็นเจ้าของหน้าทุ่งนี่ก็เอาก็ เอาเอ็มลอยมาให้อาจารย์เตี่ยได้ครับผม คาบนทางกระเทให้นะครับ <laughs> ตรงนี้หูก็แปลนเบิดนะครับผม กันซ้ายเสื่องเดือบุกมองได้นี่คือกระเทแปลนเอือเติดนะครับผม โอเคครับผมอาจารย์ ขออนุญาตใส่นกครับผม ครับผมอาจารย์ เขาก็นั่งรอถ่ายอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม มีแต่นกต่อขันโยนอยู่ปกปกอยู่นะครับ นกป่าบ่มีมาหาจักตัว อู้พี่น้องเอ้ย นี่คือต่อหยากต่อสาใช่เนาะต่อนก ก็คือว่าแล้วเนาะครับมันเบิดฤดูกาลมันแล้วนะครับ นกป่ามันก็บ่เห่าบ่หันแล้วนะครับผม สิว่าแนวใดเนาะ กันแบบนี้มีแต่เอาเข้าผสมอย่างเดียวล่ะครับผมอาจารย์ รอให้มันเห่ามันคึกซะก่อนจังว่ากันใหม่อีกทีนะครับผม เป็นแนวนี้โอ้ยก็ขี้คร้านแล้วพี่น้อง ไปหม้องใดก็มีแต่เงียบกริบเงียบกริบนะครับ มันต้องพักแล้วคันแนวนี้ครับ ไปหม้องใดก็บ่มีนกมาโต้มาเถียงจักหม้องนะครับ ก็ฝากพี่น้องอาจารย์ไปอีกที่นะครับผม สำหรับคนติดตามนะครับผมใกล้จะถึง หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ เหลืออีกอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนนี่แหละครับผมก็จะถึง หนึ่งพัน นะครับ ผมก็จะได้เวลาแจกนกแล้วนะครับผม อาจารย์ท่านใดเห็นคลิปนี้อยู่ที่ยังบ่ทันได้กดเข้าไปติดตามก็ ขอความกรุณานะนะครับผมฝากไว้นำแน่นะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอาจารย์ทุกๆท่านนำแน่นะครับผม สำหรับช่องสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินของเฮานะครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน คนนี้เฮาก็จะแจกนกตัวหนึ่งแหละครับผมอาจารย์ เดี๋ยวถ้า กฎกติกาของเฮาแนวใดก็ ถ้าฮอดมือมันเดี๋ยวผมก็จะรายงาน ไปทางช่องอีกที่นะครับผม อยากให้พี่น้องอยากให้อาจารย์เขามาร่วมสนุกนำกันนะครับผม ในการเล่นเกมครั้งนี้นะครับผม ผมก็จะให้พี่น้องเฮาเม่นเบอร์โทรศัพท์ถิ่มไว้นะครับผม จักประมาณสองมื้อนะครับ แล้วทางเฮาก็จะ นำเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่เม่น ไว้ใน ในช่องนะครับผมเฮาจะเก็บมาเฮ็ดเป็นฉลากนะครับ แล้วก็จะมาจับฉลาก แจกนกกันนะครับผม อาจารย์ท่านไหนจะเป็นคนโชคดีนะครับผม ที่ได้รับนกฝึกจากทางเฮาไปนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่นะครับผมให้มือนั้นมาถึงซะก่อนนะครับ ส่วนค่ารถค่าหยังอาจารย์ก็บ่ต้องเสียบ่ต้องจ่ายนะครับผม ทางเฮาก็จะออกให้เบิดนะครับผมค่ารถค่าเรืออาจารย์ถารับแต่นกอย่างเดียวนะครับ ก็ ลุ้นๆเอาใจซอยนำเลยนะครับผมพี่น้องใกล้จะถึง หนึ่งพัน แล้วล่ะครับ น่าจะเก้าร้อยห้าสิบกว่าแล้วนะครับผมตอนนี้ อีกบ่กี่อึดใจนะครับผม เอาใจนกฝึกไป ช่ำไว้นะครับผม ประมาณ อีกสองเดือนนะครับผมน่าจะเล่นได้นะครับผม เราก็เตรียมเตรียมรอไว้ให้แล้วล่ะ ก็รอตั้งแต่มือนั้นมาฮอดเราก็จะแจกทันทีนะครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้นำแหน่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนำแหน่เด้อครับผมอาจารย์ มื้อนี้ก็มาต่อนกก็สงสัยสิได้กินแห้วล่ะครับผม หลักแรกก็บ่มีนกมาหาเงียบกิ๊บ หลักที่สองก็เงียบกิ๊บเนาะครับผม บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องทำเลก็เหมาะให้ก็ให้นะครับผม แต่บ่มีนกป่านกป่าก็มีดอกครับผมบินผ่านไปผ่านมา แต่ก็บ่ได้ยินเสียงขันเสียงขู่นะครับ นกมันจะเข้าฝูงเข้า คู่กันเบิดแล้วนะครับผมเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปก็บ่คึกบ่หาวนะครับผมนกป่าก็ดี ก็สำหรับเจ้ากองบินนี่ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้นี่ ก็สงสัยเขาจะเอาเข้าผสมล่ะครับผม ถ้าพี่น้องอาจารย์ท่านใดอยากได้ลูกได้ทายาทของเพิ่นก็จั่งโทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเข้ามาคุยกันอีกทีนะครับผม หรือจะเป็นนกต่อเฮาก็ยังมีแบ่งอยู่เลยครับผมอาจารย์ ตอนนี้เฮาเอาเขาผสมไว้ก็สามสี่คู่แล้วครับ โครงการของผมก็จะเฮ็ดคอกผสมเพิ่มนะครับผม ว่าโครงการของผมนี่ตั้งไว้นะครับผมจะนำนกเขาผสมให้มันได้จักสิบคู่นะครับผม เพื่อจะได้มันได้ลูกได้เต้าได้ทายาทออกมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาในราคาเกษตรกรนะครับผม ราคาบ่สร้างตึกแน่นอนนะครับผม ราคาเริ่มต้นของเฮาก็ลูกนกหนึ่งเดือนนะครับผมเฮาก็จะเริ่มต้นราคาที่อยู่ที่คู่คู่ละ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผม เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับผมสำหรับรูปเจ้ากองบินนี่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผมเสียงนกป่าก็ได้ยินเสียงขันนี่นะครับผมอาจารย์แต่ว่าหากบ่มาหานกเข้าจักตัวนะครับ ขันอยู่ไผอยู่มันขันจะเข้าค้อนนอนนะครับผมก็หาลายสิมืดสิค่ำตะเวนก็สิตกดินแล้วเฮาก็สิโง่โค้งก็แล้วแม่นตาวเมื่อแหละครับผมอาจารย์โอเคครับผมอาจารย์เฮาก็จะเดี๋ยวจะพายางไปหาเจ้ากองบินกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะน่าจะบ่มีคลิปนกมันหมานให้เบิ่งหรอกครับผมอาจารย์ก็สิมีแต่เว้าจ้าจ้าจิจ่อยกันไปนี่แล้วนะครับผมเพราะว่าหานกป่าสิมาคู่มาขันใส่นี่บ่มีเลยนะครับผมหาตัวสู้บ่มีครับผมช่วงนี้หายากนะครับผมมันก็จะพอมีสู้เนี่ยก็คือยามมื้อเช้าล่ะครับผมอาจารย์ยามมื้อเช้าแต่ดึกนะครับผมก็พอมีพอมีมาสู้อยู่นะครับผมแต่ว่าส่วนมากแล้วก็ยามมื้อเช้านี่ผมก็บ่ค่อยว่างนะครับผมผมก็ไปทำงานนะครับสวยๆมาสามโมงก็จังจะว่างนะครับผมคันช่วงสามโมงนี่ก็แดดร้อนแล้วครับนกป่าก็บ่ขันแล้วบัดนี้ไปใส่หม้องใดก็เงียบกริบเงียบกริบคือจั่งซี้แหละครับมันก็ขี้คร้านตั่วเนาะไปหม้องใดก็มีแต่เงียบกริบเงียบกริบมีแต่นกเอี้ยงนะครับผมบินผ่านนกป่าก็ขันขันอยู่ไกลๆนะครับผมขันอยู่ไผอยู่มันนะครับมันบ่ได้ยินเสียงกันก็บ่มาแล้วเนาะ
พูดทีเท่าไหร่
ขันอยู่ โคกอีโลอีพุ่นหางเหียน
นั่นเหีย
มีแต่บักหางเหียนนะครับผมที่จะได้ยำกันอยู่หางยาวจักไปไสเบิด
ขุดดินอยู่เลยอยากคือหัวสิมา
ก็ฝาก น้ำเนียแหละครับผม หนึ่งพันคนจะแจกนกทันทีนะครับผม ใกล้แล้วครับผมอาจารย์ ผมก็อยากให้รอวันนั้นมาถึงนะครับผม เจ้ากองบินขันอากๆอยู่ นะครับผมเจ้ากองบินก็ดี ไปหม้องใดก็ถากล้านนี่เพิ่นจนแปลนเบิดอรรถ คันแท่หน้าเขาเจ้าก็ดี บ่ได้ผลตอบแทนอิหยัง มีแต่ขาดทุนกับขาดทุนนะครับผม บรรยากาศก็ดีดีเบิ่งครับ สภาพไม้ ก็จะเป็นบ้านผมเก่าแหละครับผม ช่วงนี้บ่อยากไปไกลหรอกครับไปฮอดไปกินแห้วมันก็ เสียเวลานะครับผม ก็มาเล่นอยู่แถวบ้านนี่แหละมือละหลักสองหลักไปนะครับผม พ่อนกป่ามันได้ขยายปอดมันนำเนี่ยเอ้ยนกต่อนะครับผม ว่าเจ้ากองบินนะครับผม เจ้ากองบินเขาก็เตรียมนกแม่ไว้ให้แล้วนะครับผม เป็นนกแม่แลนคู่โพ้นคู่นะครับผม บ่รู้ว่าเลือดจะเข้ากันบ่นะครับผม เขาก็เตรียม สุดที่รักไว้ให้เธอแล้วนะกองบิน นะครับผมอาจารย์เตี้ยกำลังเก็บเจ้ากองบินนะครับผม สองหลักนะครับผม บริคู่เลยนะครับผม บริเหียกพร้อมมีแต่ขันอย่างเดียว บ่มีนกมาสู่มาเทียมจักโตนะครับผม โอ้ มันก็สิ สิกลับแล้วล่ะครับผมอาจารย์ ก็สิลาพี่ลาน้อง ไปโดยการเหี้ยวของเจ้ากองบินแล้วก็ ของตัวกับผมเองนี่แหละครับผม บ่ได้รุ่นอิหยังพี่น้อง บ่มีรุ่นมีลิ้นเลยบ่ได้ว่าอุ้ยอุ้ยอีอีเอ้ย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 เลยบ่ได้ว่าโอ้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  ล่วงล่วงล่วงบ่ได้ว่าเลยนะครับ มีแต่ว่าใส่ละนกป่า ใส่ละนกป่า นกป่าขันทั้งเลยวะ โอเคครับผมพี่น้อง ก็สิงูโค้งกันเลยเป็นตาเมื่อนะครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินน้ำนี่นะครับผมอาจารย์ ถ้าไกนกต่อก็โทรกิ่งกลางกระเล็บแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นคลื่นมันหมานนะครับผม ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หกกระเมนสามหกนะครับผม โอเคครับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่ลาน้องไปนะโอกาสนี้นะครับผมก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะเตี้ย แห้วครับผมเหมือนเดิม ไปเมื่อหากินข้าวกินน้ำหิวข้าวแล้วพี่น้อง